นี่คือตอน PhaMam เปิดถุงแล้วจ้ะพี่น้อง7 มื้อค่ะพี่น้องเฮาก็เอาออกมาเปิดถุงแบบนี้ละจ้า เห็นบ่ค่ะเขาก็ยังสดชื่นค่ะพี่น้อง แล้วเฮาสามารถเอาไว้ที่มีแสงแดดหรือว่าแขวนได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใบงามๆแบบนี้ค่ะเฮ็ดบ่ยากค่ะพี่น้อง ปลูกในครัวเรือนมาเบิ่งขั้นตอนเลยจ้า
เป็นตะกร้า
แบบง่ายๆค่ะ เป็นกระถางตะกร้าเฮาแบบง่ายๆนี่ละจ้ะ เอาดินลงไปเลยจ้ะ เอาดินลงแบบนี้ก็อัดให้ค่อนข้างแน่นเลยเด้อจ้ะ กดดินให้ค่อนข้างแน่นจักหน่อยนะ เวลาเฮาปลูกใส่ตะกร้าค่ะ จ้ะ เนี่ยจ้ะ ได้ดินละจ้ะ เฮาก็กดค่อนข้างกดให้มันลงแน่จ้ะ ตะกร้าหนึ่ง อีกตะกร้าหนึ่งจ้ะ นี่ก็เอาฟางค่ะ ฟางแห้งเฮานี่จ้ะ รองก้นแน่ คันผู้ใดมีอันถ่านก็เอาถ่านได้เด้อจ้ะ แต่ PhaMam มีฟางก็เอาฟางลงจ้ะ เป็นดินใส่จ้ะ เนี่ยจ้ะ เฮาก็กดให้แน่นนิดนึง สะระแหน่นี่ก็เป็นสะระแหน่ที่เฮาซื้อมาจากตลาดเนาะค่ะพี่น้อง จ้า เวลาเฮาเหลือกินเนาะค่ะ เฮาก็มาปลูกขยายพันธุ์ไปได้ค่ะ นี่เฮาก็เอานี่ออกค่ะ เนี่ย เอาคีมตัดหม่องนี้ออกนะจ้ะ เนี่ย ตรงขอบๆจังซี่จ้ะ เนี่ยก็เฮาเอาออกจ้ะ อันใดที่มันรู้สึกว่าเยอะไปเฮาก็เอาออกค่ะพี่น้อง แล้วก็หม่องนี้เฮาก็ตัดจ้ะ เฉียงๆจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เฮาก็ปลูกได้เลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยแบบนี้จ้ะ ลีออกจ้า ลีออกโลดจ้ะ มันเหลือทั้งเทิงจักหน่อยจ้ะ เฮาก็ลีออก เป็นที่เฮามาเอามาจากตลาดนี่ล่ะจ้ะ เฮาก็มาเฮ็ด เนี่ยจ้ะ เฮ็ดเลยจ้ะ แบบนี้ กรรไกรก็บ่ค่อยคมจ้ะ ต้องไปลับใหม่แล้วกรรไกรก็ได้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง พอ PhaMam เด็ดไอ้ก้านออกแล้วจ้ะ เด็ดใบออกเนาะจ้ะ เฮาก็ได้แบบนี้เลยจ้ะ เฮาก็มาชำเลยค่ะ ชำก็เฮ็ดบ่ยากจ้ะ ก็ปักลงไปโลดจ้ะ แต่ปักลงนี่เฮาก็ต้องกดเขาจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ให้เขาแน่นจักหน่อยจ้ะ ใส่ถุงมัดปากจ้า แล้วก็เอาไปเก็บในที่ร่มจ้า ประมาณ 4-5 มื้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ แล้วก็ใส่จั่งซี้ละจ้ะ มัดปากจ้ะพี่น้อง ผ่านไป 3 มื้อแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ เขาก็ยังซื่นๆ อยู่ค่ะ อยู่ในฮ่มนี่แหละจ้ะ เอาใส่ถุงพลาสติกคลุมไว้เด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ก็รอให้ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งนะคะ เฮาจั่งเอาเขาออกไปไว้แสงแดดเด้อจ้า สิปลูกใส่กระถางน้อยกระถางใหญ่ก็ได้กินแล้วก็งามคือกันค่ะพี่น้อง จ้า สำหรับวิดีโอชุดนี้ PhaMam ลาไปก่อนเด้อค่ะ หากว่ามีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ให้ PhaMam แหน่เด้อ เป็นกำลังใจจ้า หวัดดี